เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกินน้ำโค้กขั้นสุดยอดนะครับ นั่นคือตอนแรกเราต้องเปิดน้ำโค้กที่เราซื้อมานะ แบบนะครับ ผมขออนุญาตเปิดก่อน นี่ครับ พอเรา โอ้ย กล้องโฟกัส พอเราเปิดฝาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็เทน้ำโค้กนะครับ ให้พอดีกับเกือบเต็มแก้วของที่ทุกท่านใช้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้น้ำโค้กที่อยู่ในแก้วมา แล้วเราก็เอาใส่น้ำแข็งนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาใส่น้ำแข็งกันนะครับ นี่น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ ผมเลย โอ้ย แกะไม่ออก ผมต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับ พอดีผมแกะน้ำแข็งไม่ออก แกะไม่ออกนะครับ เราต้องใช้ของที่นี่ส้อมนะ เอ้ย ไม่ใช่ส้อม ช้อนนะครับ เราต้องใช้ช้อน เราว่าเราเอาน้ำแข็งนี้ดีกว่า ครับ นี่ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่น้ำแข็งแล้วเรียบร้อยนะครับ อุ๊ย จบ จบ นี่ครับ แล้วก็จะได้ นี่ครับ เราก็จะได้น้ำโค้กมานะครับ ใช่ มันคือน้ำโค้กครับ ผมก็จะลองชิมน้ำโค้กนะครับ อร่อย